สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Lost in Blue True นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดในภาคที่สองของซีรีส์ Lost in Blue นะครับเขาจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเป็นแบบใหม่เลยนะสำหรับในภาคนี้นะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศในเกมจริงๆนะ จริงๆตอนเริ่มเกมก็จะมาในเครื่องบินเหมือนเดิมนะครับสำหรับในภาคที่สองนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นในภาคนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเห็นเขาบอกว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นใหม่นะครับ เริ่มมานะครับทำการ สร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับมาเก็บสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Arknights Call of Duty Mobile Tower of Fantasy Honkai Impact หรือแม้กระทั่งเกมใหม่ Metal Slug Awakening และเกมอื่นๆอีกมากมายที่นี่เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ทรัพยากรก่อน ชึบเรียบร้อยนะครับ นะทำการสร้างเลย เรียบร้อยนะครับนะกดรับของก่อน ต่อมาก็มาตรงนี้นะครับทำการสร้างเต็นท์เนาะก็จะมีการตัดไม้นะครับหาทรัพยากรให้เองเลยนะมันทำการเก็บหินหน่อยลูกพี่ มาเลยมาเลยมาเลย ฟึบเรียบร้อยครับ ไปสร้างเลยสร้างตรงนี้นะครับทำการบิวเต็นท์นั่นเองนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ เป็นโดมแบบนี้เลยนะ โอเค เรา skip เนื้อเรื่องด้านขวาบนได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราค่อยๆสร้างเรื่อยๆนะครับ เห็นปะ นี่ สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เรดิโอเนาะ เฮ้ยไดโนเสาร์บุกว่ะ ไหนวะ โอ้สัตว์ป่าวิ่งเต็มไปหมดเลย ไหนไดโนเสาร์อยู่ไหน อย่าบอกว่าเราจะสู้กับไดโนเสาร์ตั้งแต่เริ่มเลย <laughs> พี่จะดูเวอร์วังไปหรือเปล่า โอเค ทำการสร้างครับ สร้างอะไรล่ะ โอ้สร้างรั้วครับ กันไว้ก่อนนะ แล้วก็พื้นที่ด้านนอกนะครับ เริ่มมืดละ เพราะว่ามืดหมดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากดรับของกัน ทำไมกดรับของไม่ได้นี่อันนี้ก็จะเป็นเวลากลางคืนนะครับ day one อะไรแบบนี้นะครับผม มันต้องรอผ่านเวลาไปก่อนเนาะถึงจะรับของตัวนี้ได้นะครับ มาในแนวใหม่อันนี้จริงๆก็จะเป็น อาร์ ที เอส บวก Survival นั่นเองคุณผู้ชมครับเป็นธีมเกมที่หลายๆคนชอบกันแล้วก็ไม่ชอบกันอะไรประมาณนี้นะครับเป็นธีมใหม่ของทางค่ายเกมเขานั่นเองคุณผู้ชมครับ นะสร้างฐานเพิ่มเลย นี่แต่อันนี้มาในธีมอ่าเอาชีวิตรอดกับไดโนเสาร์นะครับ บิวของนะครับไปตรงนู้นเลย เก็บไม้ อันนี้ผมใช้อ่าเขาเรียกอะไรแอปที่มันสามารถหมุนจอได้นั่นเองคุณผู้ชมครับเราสามารถเล่นแนวนอนได้นะปกติตัวเกมมันจะเป็นแนวตั้งนะ เก็บไม้ต่อ เก็บไป อ่ะเก็บไปก่อน เก็บเรื่อยๆเก็บจนหมดเลยก็ได้ อ่ะพอแล้วนะครับแล้วก็พอ ต้องไปหาอาหารนะครับมีผลไม้รากไม้ นี่ถ้าเป็นแนวตั้งอะครับภาพมันจะแบบดูแบบเวอร์วังกว่านี้นะแต่นี้เป็นแนวนอนเนี่ยครับเพราะว่าเราปรับให้มันเป็นแนวนอนนะครับภาพมันก็จะดูตัวเล็กๆเลยนะ เออ โอเค นี่ไงยังอาหารอยู่ตรงนี้ไงลูกพี่ วิ่งไปไหนล่ะ โอเค ครบแล้วนะครับ รับของไปทำการอัปเกรดนะครับเต็นท์ของเรา อ่ะเราไม่เปิดแจ้งเตือนนะมีระบบแจ้งเตือนขึ้นมานะครับเราปิดไป เร่ง speed เลยครับ จัดไป ฟรีเรียบร้อยครับ นี่ครับ อ่ะต่อมานะครับเรามาทำการสร้างของเพิ่ม ใช้เวลาในการบิวประมาณสามวินะถือว่าค่อนข้างรวดเร็วเลย โอเคเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ มาตรงนี้นะครับเราจะ train ในส่วนของทหารของเรานะครับมาช่วยนะ ไดโนเสาร์มานะครับไดโนเสาร์จะมาโจมตีเราแล้วนะครับมาแค่นี้เหรอ ตัวอะไรวะเนี่ย กันเลยวิ่งมาอยู่นะ นะ คือเราจะบวกก่อนเลยใช่ไหม formation อ่ะตัวละครไปครับ โอ้เรานี่แบบแน่แน่นอนจริงๆครับตีเรา ฮะ มาแล้วนะครับเราจะมาสู้กับไดโนเสาร์เลย <laughs> เฮ้ยเอากันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่ตัดฉาก cutscene ไปสู้แบบอลังการเป็น turn-based หรืออะไรแบบนี้ไม่เอานะเรามากันแบบนี้เลย <laughs> เออ แบบนี้ก็เอานะ โอเค ไปสร้างฐานต่อครับ เรียบร้อยครับ ได้ของเรื่อยๆเนาะการเล่นพวกแนว อาร์ ที เอส แบบเนี้ยครับแนะนำให้เล่นตามภารกิจไปก่อนนะครับอย่าไปสร้างสิ่งปลูกสร้างนอกเหนือจากที่เขาทำ quest นะครับ เพราะฉะนั้นทรัพยากรมันจะไม่พอนั่นเองนะครับในช่วงแรกก็เล่นตามที่เขาบอกไปแหละดีที่สุดนะครับ โอเค ขุดครับขุดแร่ขุดหิน ยังไม่พอนะขุดปีก ขุดปีกพันห้านะ ยังอีกครับอ่ะมาตรงนี้ มาตรงนี้ก็ได้ พอ unlock level สามมาตรงนี้ทั้งนั้น โอ้โหหินมันไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นต้องรอเลเวลสามก่อนนะถึงจะสามารถขุดได้ พี่ก็เกินไป อ่ะเอาไปอีกสักที่หนึ่ง โอเคครบแล้ว อัปเกรดเต็นท์เป็นเลเวลสามครับ อัปเกรดครับ นะมีแจ้งตรงแจ้งเตือนอะไรให้เปิดเราไม่เปิดนะครับ อัปเกรดเต็นท์นะครับเดี๋ยวเรา ทำการอัปเกรดนะครับเราเร่ง speed ตัวนี้ก่อน ถัดไปครับหนึ่ง combo เรียบร้อยครับ อ่า ทีนี้นะครับเราทำการอัปเกรดได้ยังของครบหรือยังถ้าไม่ครบเดี๋ยวเขาก็จะบอกนะให้เราไปอัพอะไรอีก ทำการอัพนะครับ กดใช้นี้เลยได้ไหม เรียบร้อย อัพต่อเลย เฮ้ยมันยังไม่อัพเหรอ หืม ผมว่ามันเหมือนมันจะค้างเลยนะ ถ้าแบบเนี้ย มีแววมีแววท่านผู้ชมครับเดี๋ยว เปลี่ยนเมนูรับคงรับของ รับแจ้งตรงแจ้งเตือนนู่นนี่นั่นก่อนนะเดี๋ยวเรากลับมากัน โอเคอัพเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มาอัพเป็นเลเวลสาม ก็ยังติดตัวนี้อยู่ ทำการอัปเกรดนะครับ เฮ้ยทำไมอัพไม่ได้แล้วลูกพี่ ตอนนี้ผมว่าเหมือนเกมมันจะบั๊กแล้วนะเพราะว่าเราไม่สามารถกดอัพเต็นได้นะ <laughs> เออโคตรเซ็งเลยอันอื่นๆล่ะ อันนี้ก็สามารถกดใช้ได้ปกตินี่ ทำการรักษาพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับอัพเต็นเป็นเลเวลสามยังอัพไม่ได้ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรา train ตัว เนี่ยมันก็ train ได้ปกติ เฮ้ยแล้วทำไมตรงนั้นมีปัญหา อัพตรงนี้ล่ะ นี่ก็ปกติตอนนี้อัพแล้วอัพอยู่นะครับอัพอยู่ตอนแรกไม่เห็นเวลา นึกว่ามันบั๊กนะครับเราใช้เวลาได้นะ เรียบร้อยนะครับเร่งเรียบร้อยแล้ว นี่ เสร็จแล้วนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมไม่เห็นแท็บอาจจะมีตั้งแต่แรกแล้วก็หรือเปล่า อ้าว ไม่ขึ้นอีกแล้วเหรอ อะไรกันล่ะนี่ ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้น่าจะต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับเราถึงจะสามารถแก้ปัญหา ในการอัพคงอัปเกรดตรงนี้ได้ไม่งั้นเราจะไม่สามารถอัพเต็นท์ไปเลเวลสามได้นะครับขาดตรงเนี้ย เออที่เราไม่สามารถอัปเกรดได้นั่นเองท่านผู้ชมครับ ส่วนอื่นภายในเกมนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะด้านซ้ายบนพอมันเป็นจอเล็กแบบนี้มันจิ้มตัว touch screen ยากนะครับ เนี่ยเขาก็แนะนำให้เราอัปเกรดนะเดี๋ยวมาดู skill นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ unlock เนาะ unlock ที่เลยอ่าตัว quest หกนะครับแล้วก็เดี๋ยวพวกมีพวกกิลด้วยนะสำหรับใครที่เล่นแนว อาร์ ที เอส แบบนี้นะครับ อ่า item ก็ยังดูไม่ได้นะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีพวกผู้รอดชีวิตนะครับที่เราสามารถ summon มาได้เนาะก็ใช้ตั๋วในการ summon นู่นนี่นั่นเอาเป็นว่าใครสนใจแนวเนี้ยลองดูกันได้นะครับเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆน่าเจอผู้เล่นอื่นนะครับเราติดกับผู้เล่นอื่นได้นะในช่วงแรกก็เอาชีวิตรอดคนเดียวไปก่อนนะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ